I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need you love me, hey, hey.
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่อง STR Top สำหรับวันนี้แอดมีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลตุรเคียนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยนะครับแพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซตทำให้สาวไทยนะครับ จบอันดับที่ แปด ในการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง นะครับ สำหรับสกอร์ในเกมนี้นะครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ ในแมตช์นี้นะครับถือว่าสาวไทยของเราทำกันเต็มที่แล้วนะครับ ต้านตุรเคียไม่อยู่จริงๆ ก็สังเกตได้ว่ายังมีลูกเสิร์ฟเสียหลายลูกนะ บอลแรกก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ชัชชูออนโดนจี้เกือบทุกลูกเลยนะครับ อีกทั้งนะครับบวกกับความกดดันแฟนวอลเลย์บอลตุรเคียในสเตเดียมด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็น่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เก็บความผิดพลาดนะครับมาพัฒนากันต่อไปนะครับ แล้วก็ในแมตช์นี้นะครับเป็นที่พูดถึงในโซเชียลเหมือนกันนะครับ ซึ่งเบอร์ เก้าสิบเก้า นะครับ ตัวตบฝั่งตุรเคียนะครับ เธอวากตะโกนบ่อยมากนะครับ เกือบทุกลูกเลยนะครับ เมื่อได้แต้มเนี่ย ก็แฟนวอลเลย์บอลไทยและตุรเคียนะครับ พูดถึงกิริยาท่าทางของเธอด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะครับ โดยชาวตุรเคียท่านแรกนะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า ประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คิดบวกเสมอ เราหวังว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไป ยินดีด้วย ตัวแทนประเทศที่สวยงาม เมนต่อไปครับ เราค่อนข้างแย่ในเซตแรก เราทำผิดพลาดหลายครั้ง แต่เราสามารถดึงตัวเองมารวมทีมกันได้ ฉันชอบแมตช์นี้ แม้ว่าจะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อย ฉันหวังว่าเราจะทำผิดพลาดให้น้อยลงสำหรับรอบต่อไป เมนต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับตุรเคีย และสำหรับการเล่นที่ยอดเยี่ยมกับประเทศไทย คุณเก่งมากพอแล้ว เมนต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับความภาคภูมิใจของเรา ขอบคุณทุกๆคนจริงๆ เมนต่อไปครับ เราเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เมื่อเจอกับประเทศไทยอยู่แล้ว มาสู้กันต่อไปในแมตช์หน้า และมันคือของจริง เมนต่อไปครับ คนที่ไม่ดูแมตช์นี้ คิดว่าตุรเคียกำลังเล่นอย่างสุดยอด แต่เราทำผิดพลาดอย่างไม่น่าเชื่อ แต้มของฝ่ายตรงข้ามเกือบทั้งหมด มาจากความผิดพลาดของเรา แต่ดีแล้วที่สามารถกลับมาในเซตหลังได้ เมนต่อไปครับ ทีมนี้เล่นได้ดี ตุรเคียทำได้ดีมาก ไก่งวงเข้ารอบแล้ว ส่วนเม้นต่อไปครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ยังไงทีมไทยคือคนเก่งสำหรับเราเสมอ ไทยแลนด์ ยอมในสปิริตเลย แค่นี้ก็ดีมากแล้ว เมนต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลทีมชาติตุรเคียด้วย คว้าแชมป์นี้คือเป้าหมายต่อไป ส่วนเมนต่อไปครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า แต่ฉันคิดว่าฟอร์มแบบนี้มันยังไม่เพียงพอที่จะชนะอิตาลีได้ เมนต่อไปครับ โค้ชคุยเดติ มีแท็กติกและกลยุทธ์ดีๆให้สาวๆได้ตื่นตัวทำได้ดีมาก เมนต่อไปครับ เราเพิ่งเอาชนะทีมที่อ่อนแอที่สุดของทัวร์นาเมนต์นี้ เราควรเล่นได้ดีกว่านี้กับอิตาลี และหลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีชาวตุรกีอีกคนนะครับมาตอบกลับว่า แต่นี่คือทีมที่เอาชนะประเทศจีนได้ เมนต่อไปครับ เราภูมิใจในตัวคุณ ฉันขอให้คุณประสบความสำเร็จในการแข่งขันวันอาทิตย์ เมนต่อไปครับ แมตช์นี้ควรจะจบลงที่ สามต่อศูนย์ เซตด้วยซ้ำ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติของเราจากใจจริง เมนต่อไปครับ ฉันสาบานว่าถ้าเล่นแบบนี้ อิตาลีจะชนะเราได้ไม่ยาก เมนต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีด้วย ขอให้ประสบความสำเร็จต่อไป ตุรเคียภูมิใจในตัวคุณ ต่อไปครับ เอคูนูจะทำลายล้างเราในการแข่งขันกับอิตาลี เมนต่อไปครับ แม้ว่าเราจะรักษาจังหวะของตัวเองในเซตแรกไม่ได้ แต่เราฟื้นตัวได้ดีมากในเซตต่อไป เนื่องจากเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีของเราเพิ่มขึ้น ขอแสดงความยินดีกับทีมสู้ต่อไป เมนต่อไปครับ ฉันหวังว่าเราจะผ่านอิตาลีในครั้งนี้ได้ ส่วนเมนต่อไปครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ไทยแลนด์น่ารักมาก ทำได้ดี แค่เสียใจที่ทีมไทยตกรอบ ส่วนเมนต่อไปครับ คนนี้มาคอมเมนต์ว่า เราตื่นเต้นมาก ที่เราต้องเอาชนะ และแพ้ไม่ได้ มีรอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศอีก สู้ต่อไป เมนต่อไปครับ ไม่ว่าในกรณีใด ไม่มีแมตช์ใดที่เราไม่สามารถชนะได้ โดยไม่มีความผิดพลาด เมนต่อไปครับ เราเอาชนะได้ แต่ก็มีหลายเรื่องให้วิจารณ์ มีข้อผิดพลาดเยอะ และประเทศไทยนั้นน่ารักมาก เมนต่อไปครับ ตราบใดที่เราเป็นหนึ่งเดียว ก็ไม่มีใครเหนือกว่าเราได้ ฉันรักนิสัยของประเทศของฉันมาก ไปด้วยกันนะ จับมือกัน ไม่มีใครผ่านเราไปได้ สาวๆ ยังคงดำเนินต่อไป คุณน่าทึ่งมาก ต่อไปครับ ไม่ใช่กำแพงเบอร์ลิน มันคือกำแพงตุรเคีย ส่วนเม้นต่อไปครับ คนนี้มาคอมเมนต์ว่า เราสามารถชนะแมตช์นี้ได้ โดยไม่ต้องเสียเซต ความผิดพลาดของเรามากเกินไป ฉันหวังว่าจำนวนความผิดพลาดของเราในการแข่งขันกับอิตาลีจะไม่สูงขนาดนี้ ต่อไปครับ เราชนะ บราโว แต่เราทำผิดพลาดง่ายมาก ทำไมกัน ต่อไปครับ กล่าวอีกนัยหนึ่ง เราเอาชนะ ทีมที่ไม่สามารถประสบความสำเร็จในเวทีระดับนานาชาติ คำถามของฉัน เราจะเอาชนะอิตาลีในนัดต่อไปได้ไหม และหลังจากนี้นะครับก็มีชาวตุรเคียนะครับมาตอบเสริมว่า ทีมที่คุณบอกว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนักนั้น พวกเขาชนะแชมป์โอลิมปิกอย่างจีนและแชมป์โลกอย่างเซอร์เบียได้ แล้วก็มีชาวตุรเคียอีกคนนะครับมาตอบเสริมในเมนนี้ว่า กฎข้อที่หนึ่งอย่าประมาทคู่ต่อสู้ ส่วนเมนต่อไปครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่าจากเซตที่สองเราแสดงให้เห็นเกมของเรา เห็นได้ชัดมันสมดุลเราเล่นดีมาก ผู้เล่นแต่ละคนผู้ชมก็ดีมากเช่นกัน เมนต่อไปครับฉันดูแมตช์ที่ยอดเยี่ยมเราเล่นเก่งมากในแง่ของเกมรุกแต่มีความตื่นเต้นเล็กน้อย แต่ก็ดีนะ ฉันหวังว่าในที่สุดการแข่งขันจะเป็นแชมป์ เมนต่อไปครับ คงจะดีถ้าเราลดความผิดพลาดลง แต่คุณเล่นเกมได้ยอดเยี่ยมแล้วขอให้โชคดีในรอบต่อไป และในเม้นต่อจากนี้นะครับจะเป็นดราม่าคอมเมนต์นะครับจากฝั่งตุรกีนะครับ โดยท่านแรกครับมาแสดงความคิดเห็นว่ามันคืออะไรที่จะตะโกนใส่ฝ่ายตรงข้ามและการทำเช่นนี้ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่หลายครั้งพฤติกรรมที่ไม่สมควร และก็เช่นเดียวเม้นนี้นะครับซึ่งเขาได้มาแสดงความคิดเห็นว่าการตะโกนเช่นนั้นมันเป็นการไม่ให้เกียรติทีมไทยที่อ่อนหวานเช่นนี้ และหลังจากเมนนี้นะครับก็มีชาวตุรกีนะครับมาตอบกลับว่าฉันได้ดูนะแต่พวกเธอไม่ได้ทำอะไรเลย และมีคนมาตอบเสริมใต้เมนนี้ว่า หลังจากทำแต้มได้หนึ่งแต้มเขาก็เริ่มตะโกนใส่ทีมตรงข้ามปกติเขาน่าจะได้ใบแดงด้วยซ้ำ ส่วนเม้นต่อไปครับคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอิบราทำสิ่งเหล่านั้นกับอิตาลีหรืออิโคนูทำอะไรทำนองนั้น และหลังจากเมนนี้นะครับก็มีคนมาตอบเสริมใต้เมนนี้หลายคอมเมนต์เลยนะครับ โดยท่านแรกนะครับมาคอมเมนต์ว่า ในการแข่งขันที่มีการแข่งขันสูง สไตล์ของผู้เล่นแต่ละคนจะแตกต่างกันอย่าเปรียบเทียบอย่าวิพากษ์วิจารณ์ และมีคนมาตอบเสริมใต้เมนนี้อีกว่า มันจะเป็นแบบนี้ต่อไปหลังจากที่คนอย่างคุณ คอยสนับสนุนกันต่อไป และในเมนนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นอีกว่า เขามักจะดีใจในความแค้นแต่เขาทำเช่นนี้โดยตะโกนใส่หน้าคู่ต่อสู้ ซึ่งมันไม่ควรทำ แล้วก็มีคนมาตอบกลับอีกว่าชาติของเราเคารพในคุณค่าของการเคารพสากลในเรื่องใดก็ตามขอแสดงความนับถือที่นี่คุณไม่สามารถโกหกใครได้ถ้าพวกเขาทำกับเราเราก็จะสาปแช่งนี่ไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในวอลเลย์บอลเท่านั้น เราในฐานะสังคม สนุกกับการกระทำที่สกปรกหรอ อย่างไรก็ตาม เราไม่ควรละเลยกับความสนุกบนความหยาบคายและการกระทำที่รุนแรง แล้วก็คนนี้นะครับมาตอบเสริมใต้เมนนี้ว่า ตรงนี้เป็นจุดบกพร่องอย่างใหญ่หลวงของชาติ แต่เราไม่สามารถคุยกับใครเรื่องการศึกษาได้ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ในคลิปนี้ มีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ